กลับมาอีกครั้งของการช่วงชิงตำแหน่งชนะเลิศทางวิชาการ การประกวดผลงานวิจัยสำหรับแพทย์ประจำบ้านและแพทย์ประจำบ้านต่อยอด ที่สุดของการประกวดเพื่อเฟ้นหางานวิจัยคุณภาพ สู่หนทางการเป็น The Winner of Medicine Contest สองพันยี่สิบเอ็ด
โอกาสมีให้สำหรับคนที่กล้าเท่านั้น
The Winner of Medicine Contest สองพันยี่สิบเอ็ด คนต่อไปอาจเป็นคุณ พบกันในวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ติดตามรายละเอียดได้ที่ กลุ่มงานวิจัยและประเมินเทคโนโลยี
เรารอคุณอยู่ แล้วคุณล่ะ พร้อมไหม